ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบ่อปลาเนาะหลายช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีทั้งอากาศเปลี่ยนแปลงมีทั้งฝนตกผมก็ประสบปัญหาอยู่ นะนิดหน่อยนะครับก็มีปลาป่วยปลาอะไรแต่ตอนเนี้ยปัญหาหลักเลยของผมนะก็คือ บ่อเขียวนะ อ่าโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าบ่อปลาแล้วอาจจะมีเสียงหมารบกวนนิดหน่อยผมอันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับผมก็ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู นี่ นี่นะครับตอนนี้จะเป็นบ่อปัจจุบันเราเนาะ มองตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนว่าไม่ค่อยเขียวนะแต่เพราะว่าอ่าผมใส่หลอด ยู วี นะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูว่าผมใส่หลอด ยู วี นะครับ นี่ ฮะ ไหนล่ะนี่นี่ นี่นะฮะมันจะมี หลอด ยู วี อยู่ตรงนี้ อ่าเห็นไหม เนาะผมก็ใส่ไว้ใน ช่องอ่าช่องที่สี่นั่นแหละเพราะว่าเออผมแบบ เอาจริงๆผมเคยทำคลิปว่า น้ำใสโดยไม่พึ่งหลอด ยู วี ใช่แต่ว่า มันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับต้องซื้อพวกแบบจุลินทรีย์อะไรแบบนี้มาใส่บ่อยๆซึ่งผมก็มองว่า เออหลอด ยู วี ก็ น่าเอามาใช้เหมือนกันเพราะว่ายังไงซะเดี๋ยวพอมันใสผมก็ปิดอยู่ดีนะครับผมตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาคลิปที่ผมถ่ายไว้ อ่าก่อนที่จะใส่หลอด ยู วี เนี่ยกับรูปนะขึ้นให้ทุกคนดู ไป นั่นแหละครับผมมันก็เขียว <laughs> นะคือมันก็ไม่ได้เขียวจนน่าเกลียดหรอกทุกคนคือมันก็สามารถมองเห็นปลาได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวคนเลี้ยงเนี่ยเออส่วนตัวผมเนี่ยมันก็แบบ มันรู้สึกว่าไม่โอเคที่บ่อมันเป็นอย่างนี้นะครับแบบว่า อยากให้มันใสจนแบบใสที่สุดจนเห็นแบบมองเห็นก้นบ่ออะไรอย่างนี้ซึ่ง ตอนที่ผมใส่จุลินทรีย์เนี่ยเออมันก็ช่วยได้นะพวกจุลินทรีย์แบบพวกจุลินทรีย์ที่มันทำให้แบบว่า บ่อใสน้ำใสเงี้ยเออมันก็ช่วยนะครับผมแต่พอเราไม่ได้ใส่ไปในระยะหนึ่งเนี่ยมันก็ เขียวนะเพราะฉะนั้นผมก็จะแก้ปัญหาด้วยการใส่หลอด ยู วี นั่นแหละนะตัวนี้จะเป็น หลอด ยู วี ยี่สิบ วัตต์นะครับผมเพราะว่าเออผมไปอ่านมาจากในเน็ตเนาะเขาบอกว่า สำหรับ บ่อปลาเนี่ยก็หลอด ยู วี สอง วัตต์ต่อหนึ่งตันเนาะบ่อผมก็สิบสองตันถ้าเกิดว่าใส่น้ำเต็มขอบเนาะแต่ว่านี่มันไม่เต็มผมก็เลยกะว่าสักสิบตันเพราะฉะนั้นก็ใส่หลอดแค่ยี่สิบวัตต์ก็ได้หรือใครจะใช้สามสิบวัตต์อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณนะครับผมแต่ผมก็เอาแค่ยี่สิบวัตต์นี่แหละซึ่งวิธีการใส่นะครับก็ไม่ยากก็คือ ใส่ไว้ในช่องสุดท้าย การที่เราใส่หลอด ยู วี ลอยไว้ในน้ำอย่างเดียวโดยที่อ่ะอย่างบ่อกองผมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรปิดใช่ปะถ้าเกิดเรามองบ่อยๆเนี่ยตาเราจะเสียเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะ มาจัดการเจ้าหลอด ยู วี เนี่ยให้มันจมลงไปในน้ำเพื่อให้แบบแสงมันอยู่ใต้น้ำนะครับไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเนาะผมก็เนี่ยไปซื้อ สายรัดนี่แหละสายรัดสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขายของทั่วไปโอ้ยมด <laughs> ก็ไม่ได้สังเกตว่า เรามายืนอยู่ตรง รังมด <laughs> โอ้โห โอเค ไปต่อ อ่ะ นั่นแหละวันนี้ผมก็เลยไปซื้อ สายตัวนี้มานะครับเพื่อที่จะเอามา จัดการผูกเจ้าหลอด ยู วี ที่อยู่ใน ช่องกรองนะครับให้มันจมลงไปในน้ำซะมันจะได้ แสงของมันเนี่ยจะได้ไม่เล็ดลอดออกมานะเดี๋ยวมันจะมาแบบทำทำร้ายตาเราได้เวลาเรามองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจัดการกันเลย อันดับแรกต้องไป ถอดปลั๊กนะครับ หลอด ยู วี นี่ผมยังไม่ได้หาอะไรมาปิดฝาบ่อเลย ฝุ่นมันก็จะลงหน่อยนะทุกคน เศษใบไม้อะไรพวกนี้เวลาลมมันพัดมานะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำคนเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตทำก่อนแล้วเดี๋ยวผมอธิบายว่าผมทำยังไงนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตากล้องนะครับไม่มีใครถือกล้องให้เพราะฉะนั้นทำคนเดียวเดี๋ยวโทรศัพท์จะตกน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ วิธีการทำของผมก็ บ้านๆนะไม่รู้ว่าคนอื่นจะใส่แบบไหนนะผมเห็นบางคนเขาก็ใส่แบบว่ามีทุ่นนะครับแบบว่าพอน้ำมันลดระดับมันก็ไหลลงไปตามน้ำแต่ของผมก็ นี่แหละรัดเอาบ้านๆกับท่อส่งน้ำเนี่ยครับ ท่อนี้มันจะเป็น ท่อที่ขึ้นมาจากปั๊มน้ำข้างล่างนะปั๊มจะอยู่ตรงนู้นเลยแต่ตอนนี้มองไม่เห็นเพราะน้ำขุ่น นะ ก็นี้จะเป็นนั่นแหละท่อท่อจากปั๊มน้ำเนาะผมก็ใช้สายรัดสองเส้นเนี่ย รัดหลอดไว้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ก็รัดบนรัดล่างนะครับมันจะได้ไม่พลิกแล้วก็เนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้พอเราเปิดไฟมันก็จะจะฆ่าเชื้อนะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นทางผ่านของน้ำที่มันจะไหลมาพอดีเนาะ การติดตั้งหลอด ยู วี เนี่ยควรติดตั้งอยู่ ตรง ทางน้ำที่ไหลมานะครับผมให้มันอยู่ดักหน้าเลยเพราะว่าอ่าสมมุติว่า มันมีเชื้อโรคแบคทีเรียอะไรมาทางนี้ปุ๊บมันก็จะโดนแสง ยู วี ฆ่าก่อนที่จะลงไปอ่าข้างใต้นะครับก่อนที่จะโดนปั๊มดูดเนาะ นะไม่ยากนะครับผมแค่นี้เอง โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมจริงๆใช้แค่สองเส้นก็พอนะแต่ว่าบางคนนะครับผมเห็นแบบเขาทำทุ่นนะครับแบบมันก็จะเลื่อนระดับลงไปกับน้ำได้เผื่อเออน้ำตรงนี้มันลดลงไปมันก็จะได้เลื่อนลงไปได้นะแต่ตรงนี้ผมก็ไม่ได้รัดไว้แน่นมากมันสามารถปรับได้เนี่ยดูนะ มันสามารถแบบว่าลูดลงไปได้อยู่นิดหน่อยนะครับนี่นี่เห็นไหมลงไปละ นะครับ นี่ไม่ยาก โอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการติดตั้งหลอด ยู วี ในบ่อปลาเนาะมันก็ มันอาจจะแพงหน่อยนะครับสำหรับราคามันแต่ว่าผมว่ามันก็คุ้มแหละเนาะมัน ช่วยให้บ่อมันใสขึ้นได้เยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ไม่ไม่ได้ใสมากนะเนี่ยยังเขียวอยู่เลยนะ ยังเขียวอยู่นะครับแต่ก็พอมองเห็นปลานะครับผม โอเคเดี๋ยว รอดูว่าหลังจากเราใส่หลอด ยู วี ไปสัก สองสาม วันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีว่าหลังจากใส่หลอด ยู วี แล้วน้ำมัน จะเป็นยังไงนะทุกคนจำสีน้ำตอนนี้ไว้นะเนี่ยประมาณนี้เขียวๆมองไม่ค่อยเห็นปลานะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะใสขึ้นจริงหรือเปล่า อ่ะโอเคครับก็หลังจากวันนั้นที่ น้ำในบ่อมันเขียววันนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลาสี่วันนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูว่าน้ำในบ่อมันยังเขียวอยู่ไหม อ่ะนี่นะครับผมผม ว่ามันก็ใสขึ้นมากนะจาก จากจากเดิมนะครับที่เอ่ออาจจะขุ่นๆเขียวๆฟุ้งๆมองไม่เห็นตัวปลาเนาะ ตอนนี้เนี่ยผม อ่ามันไม่ค่อยมีแดดส่องลงน้ำนะมันเลยไม่เห็นพื้นบ่อแต่ว่า ช่วงเช้าเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเออ แดดมันส่องลงนะครับผมก็เห็นสะดือบ่อเลยนะเนี่ย น้ำใสนะครับผม ใช้หลอด ยู วี ขนาดยี่สิบวัตต์กับบ่อปลาสิบสองตันเนี่ย สี่วันครับผมเห็นผล นะ ตอนนี้ก็ยังมีพวกเศษอาหารฟุ้งๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าดีขึ้นจากอ่าครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดู นั่นแหละครับผมก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องบ่อเขียวเหมือนกันก็สามารถซื้อหลอด ยู วี ไปใส่กับบ่อของท่านได้นะครับก็อัตราส่วนก็ <laughs> เอ๊ะอัตราส่วนไหมอ่ะผมขอเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะก็ หลอด ยู วี สองวัตต์นะครับต่อน้ำหนึ่งตันนะครับอาจจะเปลืองเงินค่าหลอด ยู วี หน่อยเพราะว่ามันมีราคาสูงแต่ว่ามันเห็นผลจริงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอมันใสแล้วเราก็ไม่ได้เปิดต่อนะเพราะว่าของผมเนี่ยพอมันน้ำใสได้ที่แล้วผมก็จะถอดออกนะครับเป็นการประหยัดไฟด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากซื้อจุลินทรีย์มาใส่บ่อให้แบบทุกเดือนทุกเดือนก็หลอด ยู วี ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปทำคลิปใหม่ๆนะครับเอาให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆ บ๊ายบาย